สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการทำถ้วยจากใบตองนะครับ วิธีการทำถ้วยจากใบตองครับไม่ยากเลยนะครับ อุปกรณ์ที่ใช้ครับมีแค่ใบตองแล้วก็แก๊สแล้วก็แก๊สนิดๆหน่อยๆครับวิธีขั้นแรกนะครับคือเอาใบตองครับผมมาตัดให้กลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมครับผมหรือไม่ต้องเหลี่ยมก็ได้แค่ตัดแบบตามก้านมันนะครับให้ออกมาเป็นประมาณนี้ครับ ต่อไปครับนำใบตองที่ตัดแล้วนะครับ ไปเผาไฟครับแต่อย่าให้ไหม้นะครับให้ทั้งสองด้านนั้นเปลี่ยนสีพอครับ เผาไปเรื่อยๆเผาไปเรื่อยๆครับ แต่จากนั้นแล้วนะครับหลังจากที่ได้ใบตองเผามาแล้วครับผมให้ตัดให้เป็น สี่เหลี่ยมไม่ต้องเหลี่ยมเป๊ะนะครับยาวๆครับผมโดยที่สำคัญที่สุดต้องเอาฝั่งที่แข็งๆด้านบนออกนะครับ ก็ทำตามคลิปวิดีโอได้เลยครับผม จากนั้นครับลองเอามาเทียบกันดูนะครับซึ่งทำแบบนี้นะครับทั้งหมดประมาณ2ชิ้นครับหรือทำเยอะกว่านี้ก็ได้ครับผม วิธีการตอนการพับนะครับให้เอาใบนำใบตองทั้ง2ใบครับผมมาพับครึ่งครับทั้ง2ใบเลยหลังจากนั้นให้นำใบแรกครับผมสอดเข้าไปตรงกลางของใบที่2ครับโดยให้ด้านตูดเลยไปครับ หลังจากนั้นให้นำด้านทั้ง4ด้านครับผมชนกัน อย่าแบบชนทีละด้านนะครับแล้วก็เอาไม้จิ้มฟันเสียบไว้ครับ หลังจากที่ทำแล้วก็ไม้จิ้มฟันเสียบไปครบ4ด้านครับผมซึ่งจะได้เป็นรูปแบบตามประมาณนี้เลยครับ ขอขอบคุณที่รับชมครับ